เชื่อผมสิ เดี๋ยวมันก็มา
ไม่ใช่เลยเขาบอกว่า ปลาก็ได้ปูก็เอาไม่ใช่ว่าไม่ได้ปลา
ไม่
ไม่ได้พูด
ปลามันกินกลางวัน กลางคืนมันจะเงียบเหงาหน่อย
แต่ปู ก็คือ
สวัสดีค่ะ ก่อนรับชมคลิปของเรากรุณากดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ
ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาอ่างเก็บน้ำแม่งัดมาตามล่าหาปลาแต่เป็นการมาแบบเร็วหน่อย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับมาวันนี้ก็จะมาอยู่กันประมาณ 2-3 วันนะครับนี่บรรยากาศ ก็มากันแต่เช้าตื่นแต่ตี 4ครับเดี๋ยวรอรับชมคลิปนะครับ วันนี้เราก็จะมาเทสเหยื่อหัวตาลที่ลุงจัดมาให้จะให้มาตามล่าหากาดำปลาเพี้ย ก็ไม่รู้จะเป็นไงเดี๋ยวคอยรับชมคลิปต่อไปนะครับนะ กันนะครับ เหมือนน้ำมันลงนะ
สวยครับแล้วนะหมายสวย
ลงไม่ไต่
น้ำลงครับ ที่เดิม
ขึ้นใกล้ใช่ไหม
ผมอยู่ หมายแล้วปั้นอาหาร
อ๋ออยู่ที่หมายละปั้น เราก็มาถึงหมายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาของลงกันนะครับ วันนี้เราจะมา อ่อยเหยื่อปู โดยเหยื่อลุงจง นี่ครับเหยื่อ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะมา จับปูครับเดี๋ยวเราอ่อยเหยื่อก่อน ตามล่าหาปูอลาสก้า เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล นี่ครับเราก็โยนเลยครับ ก้อนไม่ต้องใหญ่มากครับประมาณนี้ นี่ โยนให้ทีหน่อย เราก็เลยต้องหาอย่างอื่นทำ เชื่อผมสิเดี๋ยวมันก็มา
ใช่เลยก็บอกว่า ปลาก็ได้ปูก็เอาไม่ใช่ว่าไม่ได้ปลา
ไม่
ไม่ได้พูด
ปลามันกินกลางวัน กลางคืนมันจะเงียบเหงาหน่อย กลางคืนเราก็ต้องจับปูพอจับปูเสร็จแล้วก็ต้องไปนั่งผิงไฟครับ
มีคนเขาแซวนะครับ ว่านาบีว่างจัด วันนี้ไม่ได้เยอะปลาครับ
เดี๋ยวอีกสักประมาณ1 ชั่วโมงเดี๋ยวเรากลับมา พิสูจน์กันครับว่า จะได้ปูกันไหม
หันไฟไปทางนู้นหันไฟไปทางนู้นไม่เห็นหน้าโอเคครับผม
โอเคครับ ก็ครับนะ จากที่เราทิ้งไว้ประมาณ เกือบชั่วโมง เราก็มาทำการจับปูกันเลยนะครับนะ นี่ครับได้มาแล้ว1 ตัว ไปดูครับกองนี้ อันนี้ไม่มีกองอยู่ในกองนี้ อันนี้อยู่ข้างนอก ตัวเมียครับ อุ้ย กองนี้ยังไม่มี กองนี้เราเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ
มาแล้ว
เอาตัวใกล้ๆนะ
ไปไหนวะ
วิ่งหนีไปแล้ว
เดี๋ยว ไปครับนะไม่กี้อ๋อนู่นมันไปนู่น ไปด้วยความเร็วสูงเลยครับนะมันลงน้ำลึกไปแล้ว ผมไม่ไปผมหนาว กองนี้ไม่มี กองนี้มีครับ มันซุ่มมันเก็บกล้าม ตัวเมีย
ตอนจับก็ต้องระวังด้วยนะครับระวังมันจะหนีบเอานะครับ
นี่ครับ
หนีบเก่งมากเลยนะครับ
เจอหอยแล้วก็จับนะครับ น้ำมันก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับแต่เริ่มหนาว กองนี้ไม่มีครับนะ ตัวใหญ่ไปไหนวะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีมา นู่นตรงนู้นมีสองตัวเลยครับนะ
เดี๋ยวถ่ายกัน ต่อไหม
ตรงนี้สองตัวเลยไม่รู้จะได้ป่ะครับสองตัว
นู่นน่ะ
ไอ้
โอ้ยวิ่งไปนู่นตัวนั้นละ
นู่นไปนู่นแล้วครับ
วิ่งเอาแล้ว
ไม่รู้ทันป่ะ ไม่รู้จะทันป่ะ ไม่ทันครับนะ โอ้ยมันหนีบ
ต้องร้องด้วยปล่อยกูปล่อยกู
ได้มาแล้วครับน้ำเมื่อกี้มันหนีบผม นี่ครับนะ เดี๋ยวลองส่องทางนู้นดูครับว่ามีไหม น่าจะไม่มีครับนะหมด
เดี๋ยวดูก่อนเนี่ย มันคือ阿拉斯ก้านะครับแห่งแม่งัด ปู阿拉斯ก้าแม่งัด
เราได้กี่ตัว
ได้ไป10อยู่ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะยำให้ดูนะครับปูอลาสก้าแห่งเขื่อนแม่งัด เดี๋ยวเรารอรับชมคลิปกันนะครับ สวัสดีครับนานาวันนี้ผมจะมาต้มยำปูนา ยำปูนาให้กินครับ ให้นักกวางกิน ปูรัดกะ เดี๋ยวกำลังเตรียมของอยู่ครับ ที่เราจับได้เมื่อคืนนี้ เดี๋ยว เตรียมของกันนะครับ เราใกล้พร้อมจะยำแล้ว ระหว่างรอปลา แกะปูกัน
เอาคนนี้ออกด้วยนะครับข้างหน้า กินได้หมดทั้งตัว ช้อนขูดเอามันออกให้หมดนะจะได้
ดูวิธีทำปูนะครับ อย่าไปดูไข่นะครับ
กล้ามเราไม่ได้ทิ้งนะครับเราเก็บไว้ ของดี เอาไว้ให้นักกวาง กบ นี่ครับไข่เค็มแล้วนะครับ จานเปื้อนไปหน่อยครับเลอะเทอะมาก น้ำปลา ชิมรส โอ้ น่าจะเค็ม น่ากินนะครับ ลองชิมกันเลยดีกว่า กินแบบยั่วๆครับ สุดยอดเลยครับ แล้ว
ก็นบีกำลังยกขึ้นมา ก็ชุดนี้ชุดวันแรกนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำ ปลาตากแดดไว้ก่อนนะครับไว้เป็นกับข้าว ขึ้นมาก่อน ก็ เป็นนวลจันทร์กับกระมังนะครับ ตะเพียนก็ เดี๋ยวจะทำตากแดดไว้เป็นกับข้าวนะครับ ครับนบี ไง ครับผม